สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนของการควบคุมจอภาพเช่นเคยนะครับผมแต่จะเพิ่มคำสั่งขึ้นมาอีก 3 คำสั่งนั่นเองนะครับ ก็จะมีคำสั่งcircle นะครับผม 2ครับคำสั่ง array ครับและก็ 3 คำสั่ง out taxi นะครับผม 3 คำสั่งนี้มีความหมายอย่างไรนะครับผมเราก็จะไปดูกันเลยครับไปกันเลยครับ ในโหมดนะครับผมเราก็จะอยู่ในโหมด graphic mode เหมือนเดิมนะครับ พิกัดแกน x แกน y ก็จะเป็นพิกัดเดิมนะครับผมก็คือพิกัดก็คือรูปสี่เหลี่ยมแกน x แกน y เหมือนเดิมครับผม การเข้าสู่โหมดกราฟิกครับตัวอย่างครับก็จะต้องป้อนโค้ดที่เขาให้มาครับตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ป้อนให้ตรงตามที่เขาให้มาเลยนะครับผม เช่นเดิมครับเหมือนเดิมเลยครับต่อไปครับ นี่ครับเราจะมาดูในรูปแบบที่หนึ่งครับนะครับผมก็คือ Circle นั่นครับผม Circle ก็จะเป็นการวาดรูปวงกลมนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีแกน x แกน y และก็รัศมีครับผมข้างในวงเล็บจะมี 3 ตัวนะครับผม จะมี 3 ตัวนะครับผมข้างในวงเล็บก็จะเป็นแกน x แกน y แกน x แกน y นี่คืออะไรครับแกน x แกน y นี่ก็คือจุดศูนย์กลางครับ จุดศูนย์กลางของวงกลมนั่นเองครับเราอยากได้วงกลมที่จุดไหนครับ เราก็ป้อนแกน x แกน y นี้เข้าไปครับ รัศมีนี้ก็คือความห่างจากจุดศูนย์กลางวงกลมนั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับ เช่นตัวอย่างครับผม Circle นะครับผม เช่น 320 กับ 240 นั่นเองนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางวงกลม แล้วก็รัศมี 200 ก็คือความห่างจากรัศมีกับจุดศูนย์กลางนั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็น set fill style นั่นเองครับ เหมือนที่ผมได้กล่าวมาดังคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็แบบเดียวกันนะครับผม ก็คือการใส่รูปแบบการระบายสีและก็สีนั่นเองครับผม ในการระบายสีวงกลมนั่นเองครับ เราก็ต้องมีนะครับผม set fill style มี set fill style แล้วมันต้องคู่มาด้วยกับ flood fill นั่นเองนะครับผมก็คือ x บวก1กับ y บวก1แล้วก็ขอบเขตสีนั่นเองครับ ต่อไปครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับผมตัวอย่างการวาดรูปวงกลมและก็การลงสีวงกลมนั่นเองนะครับ ก็คือ set color ครับ ก็คือบรรทัดแรกนะครับ แล้วก็เป็น circle ครับบรรทัดที่2ครับ แล้วก็ set fill style ตามด้วย flood fill ครับผม ในการวาดและระบายสีวงกลมนะครับผมก็จะ ป้อนโค้ดคำสั่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็แบบฝึกหัดครับ ขออนุญาตข้ามนะครับผม ต่อมาครับก็คือคำสั่งแบบที่ 2 ก็คือคำสั่ง ellipse นั่นเองนะครับผมก็คือคำสั่งวาดรูปวงรีนั่นเองนะครับ เราก็จะใส่ ellipse ไปนะครับผมแล้วก็วงเล็บเปิดครับ ก็ใส่แกน x แกน y แล้วก็มุมเริ่มวาดนะครับ แล้วก็มุมสิ้นสุด ต่อมาก็จะเป็นรัศมีครับ แนวนอน รัศมีแนวตั้งนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาดูตัวอย่างของ ellipse กันนะครับผม เช่นครับ320 และ 240 นี้ก็คือจุดศูนย์กลางของวงรีนั่นเองนะครับเลขศูนย์นี้ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับผม นี่ครับ มุมเริ่มต้นนั่นครับผมศูนย์นี้ก็คือมุมเริ่มต้นนี้ครับ ก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นแหละครับ ไปหา 360 องศาครับ ก็จะเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นวงรีนะครับ จากศูนย์ไป 360 องศาก็จะครบรอบพอดีนั่นเองนะครับผม ส่วน 100 นี้ครับ เราจะย้อนไปดูครับ ก็คือรัศมีแนวนอนนะครับ ผม รัศมีแนวนอนนี้ครับ มันจะแคบครับผม ตัวนี้ครับ 200 นี้ครับ ก็จะเป็นรัศมีแนวตั้งครับ มันจะกว้าง มันจะห่างจากจุดศูนย์กลางของวงรีครับผม เพราะว่ามันมีค่ามากกว่า 100ไงครับ 200 ก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อไปเลยครับ นี่ครับตัวอย่างครับการวาดรูปและระบายสีวงรีครับ จะจัดบรรทัดยังไงครับ จะอยู่หน้าหรืออยู่บนครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็ตัวบรรทัดแรกก็จะเป็น set color เหมือนเดิมครับผม การลงเส้นก่อนนะครับ ต่อมาเขาก็จะเป็น arrange นั่นเองนะครับ ต่อไปเขาก็จะเป็น set fill style นะครับ แล้วก็ flood fill ครับตามลำดับนั่นเองครับ ต่อไปครับผม ตัวอย่างครับ ถ้าเราอยากได้ครึ่งวงรี เราจะทำยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ ellipse เหมือนเดิมครับ แล้วก็วงเล็บเปิดครับผม แล้วก็ 320 กับ 240 320 กับ 240 นี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของวงรีนั่นเองนะครับ นี่ครับมันจะมาเปลี่ยนที่จุด 2 จุดนี้นั่นเองครับ ก็คือ 90 กับ 270 องศาครับ 90 นี้มันจะเริ่มจากนี่ครับ เคยเห็นวงกลมหนึ่งหน่วยกันไหมครับผมจุด 90 นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วงรีเริ่มต้นนะครับผม มุมเริ่มต้นนั่นเองครับ ก็คือ 90 องศาใช่ไหมครับ โค้งมาทางซ้ายครับผมมาถึง 270 องศาครับผม ตรงข้าม 90 ก็จะเป็น 270 องศาใช่ไหมครับ ก็ถูกต้องประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ครึ่งวงรีกันแล้วนะครับผม ส่วน 200 นี้ก็คือนะครับผมรัศมีแนวนอนครับนี่ครับ รัศมีแนวนอนครับ รัศมีของแกน x นั่นนะครับ ก็คือ 200 ครับ เห็นได้ชัดครับว่ามันจะห่างจากจุดศูนย์กลางของวงรีครับ ส่วน 100 นี้ก็คือรัศมีแนวตั้งครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อมาครับข้อควรระวังนะครับผมพื้นที่ที่จะใส่สีได้ครับต้องเป็นพื้นที่ปิดเท่านั้นนะครับผมถ้าเครื่องวงรีแบบนี้ใส่สีไม่ได้ครับ ถ้าใส่แล้วมันจะรั่วไหลทันทีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับจะมาถึงเราก็มาถึงคำสั่งสุดท้ายก็คือคำสั่งที่ 3 นั่นเองนะครับ ที่ผมจะมาสอนในวันนี้นั่นเองครับ ผมก็จะเป็นคำสั่ง alt taxi นะครับผมก็คือการใส่ชื่อตัวเองลงในสี่เหลี่ยมที่เราได้คำนวณมาแล้วนะครับผมเราจะใส่ชื่อลงในจุดไหนนะครับผมแล้วก็แค่ใส่จุด x y แล้วก็ป้อนชื่อ ป้อนอะไรลงไปก็ได้ ป้อนข้อความอะไรลงไปอะไรลงไปก็ได้ครับ เพื่อให้มันแสดงผลนั่นเองนะครับ เช่นครับผมเอาแท็กซี่นะครับ160อง160 240แล้วก็ใส่ hello world นั่นเองนะครับผม ก็คือ hello world ที่ตำแหน่ง 160 กับ 240 ครับ ก็จะเป็นจุดหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะเป็นจุดนะครับ 160 กับ 240 นี้ มันจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งครับ ถ้าเราอยากใส่นะครับผม ตัวนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผม นี่ก็แบบฝึกหัดนะครับผม ประมาณนี้ขอข้ามไปเลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับผมเกี่ยวกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมในวันนี้ครับ ก็คือมันจะเพิ่มขึ้นมา 2คำสั่งใช่ไหมครับมันขออภัยครับ มันจะเพิ่มขึ้นมา 3คำสั่งนะครับผม ก็คือมีคำสั่ง cursor ครับ circle นะครับผม circle นี้ก็จะเป็นการวาดวงกลมนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ arc ครับ จะเป็นการวาดวงรีหรือครึ่งวงรีก็ได้ครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็น alt taxi ครับ ก็คือใส่ชื่อหรือใส่ข้อความลงในคอมพิวเตอร์ลงในหน้าจอแสดงผลนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ